สวัสดีครับผมอยู่ช่องพีจุกจิกนะครับนะนี่วันนี้ก็ มาอัปเดตน้องสมบัตินะอืม มาอัปเดตน้องสมบัติหน่อยว่า ทำไปถึงไหนแล้วนะครับนะตอนนี้ผมก็ต้องหยุดช่วงทำรถไป สักพัก นานด้วยแล้วก็จะหยุดช่วงทำ YouTube ไป สักระยะหนึ่งนะไม่ใช่หยุดไปเลยนะทำ YouTube นะ อ่าจะบอกให้คนดูเข้าใจก่อนว่าไม่ใช่หยุดไปเลยนะครับนะ ก็ทำบ้างนะครับนะก็ไม่ได้ออกไปทริป กับใครแล้วนะครับนะก็น่าจะไม่ได้ออกไปทริป น่าจะได้ไม่ถ้าไปสนามอะไปอยู่นานๆครั้งไปทีนะรถนะ ก็รถก็ไม่ได้ไม่ค่อยได้ขี่มาเดี๋ยวอัปเดตน้องสมบัติหน่อยนะครับนะ อัปเดตน้องสมบัติเลยไปไปเจอกันเลยว่าเป็นยังไงบ้างช่วยนี่น้องสมบัติครับผมอ่าทุกคนว่าพี่อัปเดตอะไรครับผมมา ทุกคนสังเกตไหมอะไรที่เปลี่ยนไป ฮ่าอะไรที่เปลี่ยนไป น้องสมบัติอะไรที่เปลี่ยนไปครับผม ครับอย่างดับอันดับแรกคือไปเช็คช่วงล่าง ผมไปเช็คช่วงล่างมาใหม่ หมดเลยนะครับนะเช็คช่วงล่างโช้คอะไรหมดเลยเช็ค เซ็ตช่วงล่างมาหมดเลยนะครับนะโช้คอันแน่ที่เปลี่ยนไปโช้ค ปั๊มสายเบรกฮ่าเนี่ยชุดหน้าสวยๆนะผมว่าชุดหน้าสวยๆเลยนะ อ๋อนั่นมาก็กลึง กลึงโช้คใหม่เปลี่ยน จานดิสจานดิสแท้กลึงสายเบรกสวิตแท้
Okay.
นี่ปั๊มเดิมแท้นะครับนะ ประมาณนี้เลยดูจอดจนฝุ่นเกาะคนดู ดูให้ดู อืม ฝุ่นเกาะเลยอะ นี่ฝุ่นเกาะเลยเงาเกิน นะครับเงาเกิน เจาะจนฝุ่นเกาะเงาเกินไงคนดูมันเงาไงอืม นะครับนะ ก็ประมาณนั้นแหละมันคือการแสดงนะ เนี่ยท่อเราก็ไปเชื่อมมาแล้วที่ขาดวันนั้น นี่ดิบเถื่อนนะผมนะ ท่อเก็บรายละเอียดทุกอย่างครบหมด น้องสมบัตินะครับนะเจอได้นะครับนะสนามสงขลานะครับนะ อ่าสนามสงขลานี่เดี๋ยวผมขึ้นให้เนี่ยรายการนี้เลย อ่ารายการนี้เลยนะรายการของพี่ชาย พี่ชายที่ผมรู้จักนะตอนที่แกเคยจัดกมมาก่อนนะ ลองไปครั้งแรกในชีวิตนะสนามสงขลาใครอยากเจอเจอได้เลยสติกเกอร์มีแจกร้อยแผ่นนะครับนะหนึ่งร้อยแผ่นแค่ได้ได้แค่หนึ่งร้อยคนเท่านั้นนะสติกเกอร์ ก็พาคันนี้ไปคันเดียวน้องสมบัติไปนี่กลึงสวยๆเลยงานกลึงครับติดต่อโรงกลึงอนุชาได้เลยครับผมอู่ช่างต้น
Okay.
งานกลึงงานทำเครื่องนำนะ นี่ สวยๆเลย ประมาณนี้นะก็เก็บ รถนี้เป็น กล่องเดิม remap อ่า เดิม remap remap หมดเก็บรอเก็บรายละเอียด remap อีกนิดนึง อันนี้คือสมบูรณ์นะ นี่คือสมบูรณ์มากอ่านะครับนะสมบูรณ์มากเลย ตอนนี้สมบูรณ์มาก นะ นี่ประมาณนี้เลยเสียงก็โหดเร้าใจทุก อ่าหลายคนว่าห้าสามนะนะห้าสาม ก็ผมก็กล้ามาแกะนะต้องมีตัวเงินแต่ว่า มีตัวเงินมีตัวเงินเข้าปุ๊บ กล้ามาแกะกล้าแกะครับผม ตัวเงินที่ผมตั้งไว้ข้างบนชุดบนแกะได้ทั้งเครื่องก็แกะได้อือหือ อืมไม่ได้แอคครับผมหยอกหยอกหยอกการแสดงนะอืมถ้าถ้าไม่พอใจก็ หลังไมค์ก็แล้วกันครับผมนะ โอเคนี่ ส่งรถประมาณนี้เลยส่งรถก็จะดูทรงเตี้ย กลึงเชงกลึงใช้งานตรอชุดหน้าผมยังชอบชุดหน้ามากเลยนะ เนี่ยชุดหน้าเดี๋ยวรอน็อตเลดก่อน <laughs> ฮันยาลังกะ ก็รถก็จะไม่แต่งแล้วนะคนดูผมก็จะไม่ตุงไม่แต่งอะไรเพิ่มเพิ่มเลยนะ ก็จะเก็บไว้เลยดูเจาะฝุ่นเกาะหมดเลย นะนะก็จะไม่ตุงไม่แต่งเพราะว่า มีข่าวดีฮันยาลังกาไม่อยากจะบอกไม่อยากจะพูดเดี๋ยวหาว่าโม <laughs> นี่ท่อ เชงนะเดี๋ยวว่าฟังเสียงเดี๋ยวผมจะตั้งกล้องให้ดูการออกตัวสักหน่อยอืมออกตัว รถจอดนานครับนี่ โอ้ ท่อสัตว์เป็นแง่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 เลยอ่ะ นี่เสียงประมาณนี้ อ่า เสียงประมาณนี้ หลายคนจะถามพี่ทำไมพี่ไม่เอาเดินหอบครับพี่พี่ remap มาแล้ว ผมไม่ชอบเดินหอบครับผมชอบแบบเบาๆหมกหมกไปก่อนอ่า หมกหมกไว้ก่อนนะนะผมอยากผมชอบแบบว่าให้คน คนคนดูมันแบบว่ามันรู้มากไงมันรู้มากเกินเนี่ยประมาณนี้เลย เสียงประมาณนี้เดี๋ยวผมเบิ้ลให้ดูสักหนึ่งบทเพลงก็แล้วกันติดมือครับผมนะ รถจอดนานติดมือ อ่าไม่อยากจะแอ๊กครับผมผมเบิ้ลได้นะนะ ไม่มีบ้านคนนะครับนะอ่าฝากไว้ก่อนนะเบิ้ลได้ไม่มีบ้านคนนะ นี่ปอดแฮนด์ก็เปลี่ยนมาใหม่ ซ้ายขวาเปลี่ยนมาใหม่ครับผมมาเดี๋ยวเบิ้ลให้ดู นะเดี๋ยวว่าหาว่าผมแอ๊กเกิน นิ่มๆนะครับนะจะเป็นนิ่มๆนิ่มๆจะไม่มีอะไรเลย นิ่มๆบิดนิ่มๆ <laughs> ยกละ ก็จะเป็นนิ่มๆคนดู เห็นไหม เฮ้ย พี่เขาว่ายกล้อเลย <laughs> หยอกหยอกครับเอาเป็นนิ่มๆนะนิ่มๆนิ่มๆเลย เบาๆด้วยนะเบาๆอ่าฟังฟังไปฟังไปเรื่อยถ่ายถ่ายดูเดิมแคมจริงหรือเปล่า
Okay.
อ่าวอบวอบมันก็จะมีวอบวอบหน่อยๆนะไม่อยากจะเอ็กนะดู เป็นไง เป็นไง เออ เป็นไง เสียงเดิมแคมห้าสามหรือเปล่า ห้าสามหรือเปล่า ถามก่อน เสียงเดิมแคมครับผม นี่ครับ เสียงเดิมแคมจะประมาณนี้ มาเดี๋ยวผมขออนุญาต ตั้ง โทรศัพท์แล้วลองออกตัวให้ท่านผู้ชมดูสักหนึ่งซิงเกิลก็แล้วกันนะ ไป เดี๋ยวไปชมดูการออกตัวกันเลยกัน สักเกียร์นะ เกียร์สองเกียร์พอแล้วคนดู มาคนดู ลองออกตัวครับผม ลองออกตัวให้ดู โอเคคนดูครับคลิปนี้ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ถึง สองพัน ติดตามไม่ว่ามาจะเร็วสักแค่ไหนสุดท้ายจะไปเราดูโปรแล้วลาไปก่อนสวัสดีครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม
พยายามมามากพอและตอนนี้กูเหนื่อยล้านั่งดูกราฟบนหน้าจอกูกลับไปท้อไม่ได้แล้วมีคนข้างหลังยังนั่งรอ People behind คือรักแท้พ่อแม่ดูกูอยู่นอกจอกูบอกตัวเองอย่ายอมแพ้